สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในวิชาฟิสิกส์นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในบทที่ 5 นะครับ ในเรื่องของงานและพลังงานนะครับสำหรับในเนื้อหาในบทนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหัวข้อแรกนะครับ ก็คือหัวข้อ 5.1 นะครับ เป็นเรื่องของงานเนื่องจากแรงคงตัวนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อที่2นะครับ เป็นเรื่องของงานเนื่องจากแรงไม่คงตัวนะครับ เป็นหัวข้อ 5.2 หัวข้อ 5.3 นะครับ จะเป็นเรื่องของกำลังนะครับ แล้วก็หัวข้อ 5.4 นะครับ เป็นเรื่องของพลังงานกลนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือพลังงานจลน์ แล้วก็มีอีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของพลังงานศักย์นะครับ ถัดไปหัวข้อ 5.5 นะครับ จะเป็นเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานกลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะครับว่าในเรื่องของพลังงานกลเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้กันบ้างนะครับในบทนี้ แล้วก็หัวข้อที่ 5.6 นะครับ เป็นเรื่องของเครื่องกลนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหัวข้อ 5.6.1 เป็นเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องกลนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการได้เปรียบเชิงกลของเครื่องกลนะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องกลนะครับ เครื่องกลอย่างง่ายนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ชนิดนะครับ ก็คือคาน ลิ่มนะครับ รอก แล้วก็จะมีพื้นราบพื้นเอียงนะครับ แล้วก็สกรูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นล้อกับเพลานะครับ ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับในบทที่ 5 นี้สำหรับเอกสารอ้างอิงนะครับ สามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ได้จากหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วิชาฟิสิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เล่ม4ปีที่ 4 เล่ม 2 นะครับ ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าของสสวทนะครับ แล้วก็ตัวคู่มือครูนะครับ ก็ใช้เป็นเอกสารอ้างอิงในบทนี้นะครับสำหรับในหัวข้อแรกนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานเนื่องจากแรงคงตัวนะครับ งานนะครับตามความหมายในวิชาฟิสิกส์แล้วนะครับ หมายถึงผลคูณระหว่างแรงกับระยะทางตามแนวแรงนะครับ หมายถึงผลคูณระหว่างแรงนะครับ กับระยะทางตามแนวแรงนะฮะเป็นผลคูณของแรงกับระยะทางตามแนวแรงไฮไลท์นี้ไว้แล้วกัน ซึ่งงานนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมี 2 เงื่อนไขนี้ครับ มีแรงมากระทำนะครับ มีแรงมากระทำแล้วทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง นั่นก็คือความหมายก็คือเกิดการกระจัดนั่นเองนะครับ เกิดการกระจัดนั่นเอง ความหมายเดียวกันนะ ระหว่างคำว่าวัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกับเกิดการกระจัดนะครับ มีความหมายเหมือนกัน บอกว่า งานจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรงมากระทำ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ถ้าครูถามว่า ถ้ามีแรงมากระทำแต่วัตถุไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง งานจะเกิดไหมครับ คำตอบคือไม่เกิดงานนะครับ หรือถามว่าถ้าวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง แต่มันไม่มีแรงมากระทำ คำถามว่าวัตถุจะเกิดงานไหมครับ คำตอบก็คือไม่เกิดงานนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่นิยามไว้นะครับ ก็คืองานเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรงมากระทำและวัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ซึ่ง 2 เงื่อนไขนี้นะครับ ถ้ามันตรงกัน 2 เงื่อนไขนี้เมื่อไหร่ นั่นแปลว่ามีการเกิดงานขึ้น มีงานเกิดขึ้นนะครับ งานตัวนี้นะครับเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ เป็นปริมาณสเกลาร์นะ งานตัวนี้เป็นปริมาณสเกลาร์หมายความว่ามีได้ทั้งค่าบวกและค่าลบนะครับ เหมือนกับอุณหภูมินะครับ คือมีได้ทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะครับ มีหน่วยเป็นจูลนะฮะ งานมีหน่วยเป็นจูล ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์นะครับ เจมส์จูลนั่นเองนะฮะ อ่ะถ้าดูจากในรูปนี้นะครับ ถ้าดูจากในรูปด้านล่างนี้ จะสังเกตเห็นว่าเดิมเนี่ยวัตถุนะครับ วัตถุมวล m อยู่ที่ตำแหน่งนี้ อยู่ที่ตำแหน่งที่เป็นเส้นประนี้นะครับ แล้วถูกแรง F นะครับ แล้วถูกแรง F มากระทำในลักษณะนี้นะครับ ตามรูปเลย มีแรง F มากระทำทำให้วัตถุเปลี่ยนตำแหน่งครับ จากตำแหน่งนี้เคลื่อนที่มายังตำแหน่งนี้ ซึ่งพอวัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนั่นก็คือวัตถุเนี่ยเกิดการกระจัดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการกระจัดก็คือ F ตัวนี้แหละนะครับ คือการกระจัด ตัวนี้นะครับคือการกระจัด มีแรงมากระทำนะครับทำให้วัตถุเกิดการกระจัด ก็ตรงตามเงื่อนไขของงานเลยครับ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรงมากระทำแล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง นะครับ ซึ่งแรงในที่นี้ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าแรงเนี่ยมันไม่ได้ดึงในทิศทางในลักษณะที่ เป็นทิศทางเดียวกันกับการกระจัดนะครับ แต่มันทำมุมนะครับทำมุมเซตากับ การกระจัด นะครับทำมุมเซตากับการกระจัด เราสามารถ คำนวณหางานนะครับ ได้จากสมการก็คือ W นะครับเท่ากับ F S นะฮะซึ่ง F ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ของแรงนะครับ F ตัวนี้คือเวกเตอร์ของแรง ส่วน S ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ของการกระจัดนั่นเองนะครับ เป็นผลคูณแบบสเกลาร์นะครับ เมื่อ ผลคูณแบบสเกลาร์เราสามารถคำนวณจากนิยามของผลคูณสเกลาร์เนี่ยก็คือ W นะครับเท่ากับ F ขนาดของแรงนะครับก็คือ F แล้วก็คูณกับ S คือขนาดของการกระจัด คูณกับ cos ของมุมเซตามุมเซตาคืออะไรก็คือมุมตรงนี้นะครับ คือมุมที่แรงเนี่ย กระทำกับ ทำมุมกับการกระจัดนะครับ เป็นมุมเซตานั่นเองนะฮะ เป็นมุมระหว่างแรงกับการกระจัดนะครับ อ่ะโดยที่ถ้าดูจากสมการนี้นะครับ นี่นะเป็นสมการพระเอกของเรื่องนี้นะครับ W นะครับคืองาน นะครับ F ก็คือขนาดของแรงที่กระทำนะครับที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับมีหน่วยเป็นนิวตัน S ตัวนี้นะครับคือขนาดของการกระจัดนะครับมีหน่วยเป็นเมตร แล้วก็เซตานะครับคือมุมระหว่างแรงกับการกระจัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมการนะครับที่ใช้ในการคำนวณหางานในบทนี้นะครับ ซึ่ง จากสมการการหางานเนี่ยเราจะพบว่าในสามารถแบ่งออกเป็นได้ 3 กรณีนะครับ ในกรณีที่1เนี่ยนะครับในกรณีแรกนี้นะครับ กรณีที่แรงเนี่ยมีทิศเดียวกับการกระจัดนะครับ มีทิศเดียวกับการกระจัดหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าการกระจัดไปทางขวา แรงอาจจะไปทางขวาแบบนี้ หรือแบบนี้หรือแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้นะหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไปทางขวา เนาะมีทิศไปทางขวา นะครับ เช่นเดียวกับการกระจัด มีทิศไปในทางเดียวกันกับการกระจัดนะครับ ถ้าการกระจัดไปทางซ้าย แล้วแรงมีทิศไปทางซ้ายนะครับ ก็จะทำให้งานมีค่าเป็นบวกเช่นเดียวกันเนาะก็ต้องพิจารณาทิศทางของแรงกับการกระจัดนะครับ อ่ะ กรณีที่2นะครับ อันนี้ปรับแก้นิดนึงนะครับ กรณีที่แรงมีทิศ ขออนุญาต ปรับแก้นะครับ แรงมีทิศตั้งฉากนะครับ แรงมีทิศตั้งฉาก แรงมีทิศ ตั้งฉาก นะครับ แรงมีทิศตั้งฉากกับการกระจัดเนาะ แรงมีทิศตั้งฉากกับการกระจัดหมายความว่ามุมเซตาของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 90 องศานะครับ ในกรณีนี้นะครับ งานที่ได้เนี่ยจะมีค่าเป็น0เนื่องจากว่าอ่ะย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกเนาะว่า ถ้ากรณีที่มีทิศทางเดียวกันกับการกระจัดก็คือมุมเซตาเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า 0 องศา และ มากกว่า 0 องศา และน้อยกว่า 90 องศานะครับ ก็คือกรณีที่ W เท่ากับ Fs cos มุมเซตาตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น 30 องศาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมุมระหว่าง 0 ถึง 90 องศาเนี่ยนะครับ 0 ถึง 90 องศา จะทำให้ค่าของ cos เนี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับ cos เซตาเนี่ยจะมีค่าเป็นบวก ในกรณีนี้นะอ่ะเดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน เขียนไว้ ต่อท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือ cos เซตานะครับ จะมีค่า เป็นบวก แต่ถ้ามุมเซตาเท่ากับ 90 องศาเมื่อไหร่นะครับ cos 90 องศา นะครับ จะมีค่าเท่ากับ0นะครับ cos 90 องศาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่า ถ้า cos 90 องศามีค่าเท่ากับ 0 0 คูณ s ก็มีค่าเป็น 0 0 ไปคูณ f ก็มีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นงานที่ได้ออกมาเนี่ยจึงมีค่าเป็น 0 นะครับ จาก การคำนวณของมุมฟังก์ชัน cos theta นะครับ ก็จะได้เป็น cos 90 องศามีค่าเป็น 0 องศาเป็น 0 นะครับ แรงที่มีทิศตรงนี้แก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดนึง มีทิศตรงข้ามนะครับ อันนี้มีทิศตรงข้ามนะ แก้ไขเป็นมีทิศ ตรงข้าม นะครับ มีทิศตรงข้ามกับการกระจัด นั่นก็คือมุมเซตาเนี่ยมีค่ามากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศานะครับ กรณีนี้จะทำให้งานเนี่ยมีค่าเป็นลบนะครับ งานที่ได้จะมีค่าเป็นลบ เนื่องจากว่า cos เซตาเนี่ยนะครับ cos เซตาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยจะมีค่า เป็นลบนั่นเอง เราจะต้องพิจารณาทิศทางของ การกระจัดนะครับ ทิศทางของการกระจัด แล้วก็ทิศทางของแรงว่าการกระจัดกับแรงเนี่ยมีทิศไปทางไหนนะครับ ถ้ามันมีทิศไปทางเดียวกัน งานที่ได้ออกมาเนี่ยจะมีค่าเป็นบวก แต่ถ้ามีทิศตรงตั้งฉากกันงานที่ได้เนี่ยจะเป็น0แต่ถ้าตรงข้ามกันนะครับ อย่างเช่น การกระจัดไปทางขวา แต่แรงไปทางซ้ายในลักษณะนี้นะครับ การกระจัดก็จะมีค่าการกระจัดก็จะมีทิศตรงกันข้ามกับ แรง ซึ่งผลออกมาเนี่ยงานของเราเนี่ยจะมีค่าเป็นลบนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการคำนวณในหัวข้อนี้กันนะครับ ออกแรงขนาด 20 นิวตันในแนวระดับนะครับ ออกแรงขนาด 20 นิวตันในแนวระดับ ซึ่ง แรงขนาด 20 นิวตันตัวนี้นะครับ เราสามารถแทนด้วยตัวแปร F นะครับ เท่ากับ 20 นิวตันนะครับ ในแนวระดับนะฮะ ในแนวระดับ เดี๋ยวเราลองวาดรูปดูนะ ชื่อมีกล่อง มีวัตถุมีกล่องนะครับ มีกล่อง ถูกผลักนะครับ ถูกผลัก ก็คือออกแรงผลักเนาะ ออกแรงผลักวัตถุชื่อแรงอันนี้มีค่าเท่ากับ 20 นิวตันนะครับ ออกแรงผลักแล้วทำให้กล่องเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ครับตึ๊ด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 เคลื่อนที่มา ถึงตำแหน่งนี้ นะครับ จากตำแหน่งนี้มาจนถึงตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับ เป็นระยะทาง 10 เมตร นะครับ เป็นระยะทาง 10 เมตรเนาะ ซึ่งระยะทาง 10 เมตรที่ว่านี้ก็คือตัวแปร s เท่ากับ 10 เมตรนั่นเอง นะครับ จงหางานที่เกิดจากแรงนี้ก็คือหา W ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับตัวนี้คือ S เท่ากับ 10 เมตร นะครับ ซึ่งถ้าดูจากในรูปตรงนี้แนวระดับนะครับ แนวระดับเนาะเราก็จะลากมาแบบนี้นะครับ มุมระหว่างแรงกับมุมระหว่างการกระจัดนะครับ มุมระหว่างแรงกับการกระจัดจะเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวครูจะวาด อันนี้เป็นเวกเตอร์ของ การกระจัดเนาะ S เท่ากับ 10 เมตร แรงนะครับ แรงก็จะเป็นเวกเตอร์ตัวนี้ นะฮะซ้อนกันอยู่ F เท่ากับ 20 นิวตัน เป็นลักษณะนี้ นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการกระจัดกับแรงเนี่ยนะฮะมีทิศทางไปทางเดียวกันเลยนะครับ เพราะนั้นในลักษณะนี้นะครับ มุมเซตาของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0 องศา นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำมุมอะไรกันเลยเนาะ แรงไม่ได้โผล่ขึ้นมาแบบนี้ มีมุมเซตาขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ในกรณีนี้คือมันไปในทิศทางเดียวกันเลย ทาบกันไปเลยเป๊ะๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมุมเซตาของเราจะมีค่าเป็น 0 องศานะครับ เป็น 0 องศาเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาคำนวณกันนะครับ จากสมการ W เท่ากับ Fs cos เซตา นะครับ F ของเรานะครับมีค่าเท่ากับ 20 นิวตันนะครับ ก็มาแทนค่าเลยนะครับ 20 นิวตัน S มีค่าเท่ากับ 10 เมตร นะครับ แล้วก็ cos เซตาเซตาของเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย 0 องศาถูกไหมครับเราก็เอาเซตาเนี่ยแทนด้วย 0 องศาเลยนะครับ cos 0 องศานะครับ มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ cos 0 องศามีค่าเท่ากับ 1 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ1คูณ10 ก็ได้10อ่ะ1คูณ20 ก็ได้ 20 นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ครูเอาออกจากการคำนวณเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ 20 กับ 10 นะครับ 20 คูณ 10 ออกมาได้เท่ากับ 200 นะครับ หน่วยนิวตันคูณกับหน่วยเมตร ก็คือหน่วยออกมาเป็น นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยหนึ่งของงานนะครับ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จูล นะครับ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจูลเนาะ นั่นก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ W เท่ากับ 200 จูลนะครับ หรือว่านิวตันเมตรก็คือจูลนั่นเอง นะครับ ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 2 เด็กชายสมเจิดนะครับ ออกแรงดึงท่อนไม้ในแนวระดับ เดี๋ยววาดรูปก่อน มีเด็กชายสมเจิดนะครับ ออกแรงดึงท่อนไม้ เดี๋ยววาด ท่อนไม้นะครับ ออกแรงดึงท่อนไม้ในแนวระดับนะอันนี้เป็นแรงที่เด็กชายสมเจิดทำ นะครับ โดยออกแรงขนาด 25 นิวตันนะครับ แปลว่า F ตัวนี้เนี่ยเท่ากับ 25 นิวตันนะครับตัวนี้แรงขนาด 25 นิวตัน นะครับ ทำให้ท่อนไม้เคลื่อนที่เป็นระยะทาง 20 เมตรนะฮะ ท่อนไม้เนี่ยเคลื่อนที่ไปตึ๊ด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 จากตำแหน่งเดิมตรงนี้นะครับ จากตำแหน่งเดิมตรงนี้ เป็นระยะทางเท่ากับ 20 เมตรนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เด็กชายสมเจิดทำเนาะ ระยะทาง 20 เมตรตัวนี้แทนด้วยตัวแปร s เท่ากับ 20 เมตรนะครับ ซึ่งสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือดึงท่อนไม้ในแนวระดับใช่ไหมครับ เพราะนั้นมุมเซตาตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 0 องศาเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะแทนค่านะครับ จากสมการ W เท่ากับ Fs cos เซตานะครับ ในกรณีนี้นะมุมเซตาของเราเป็น0เนี่ยครูสามารถตัดด้านหลังออกไปได้เลยนะฮะในกรณีที่มุมเซตาเท่ากับ0นะ เพราะว่าถ้าเอามาใส่ในสมการมันก็จะเหมือนข้อนี้ครับ ก็คือพอเราแทนเซตาเท่ากับ0องศาลงไปในนี้ปุ๊บ cos 0องศาก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับเราก็สามารถตัดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ ก็สามารถเขียนได้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ W เท่ากับ Fs นะครับ F คูณ S แบบนี้ได้เลยถ้าเราแทนค่าลงไปครับ F เป็น 25 นิวตัน คูณกับ S คือ 20 เมตรนะครับ 25 คูณ 20 นะครับ 25 คูณ 20 ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 แล้วก็เติม 0 ไปอีก 1 ตัวเนาะขออภัย 25 คูณ 20 นะครับ มีค่าเป็น 500 นะครับ แบบนี้เนาะ หน่วยเป็นจูลนะครับ เป็นคำตอบของตัวอย่างข้อนี้นะครับ ถัดไปนะครับในตัวอย่างที่ 3 นะครับ ถ้าออกแรงขนาด 20 นิวตันนะครับ ออกแรงขนาด 20 นิวตัน อันนี้คือตัวแปรอะไรเอ่ย แรงขนาด 20 นิวตัน คือตัวแปร F เท่ากับ 20 นิวตันนะครับทำมุมกับแนวระดับเป็นมุม 37 องศานะครับทำมุมกับแนวระดับเป็นมุม 37 องศา ก็คือเซตาเท่ากับ 37 องศา ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไป 20 เมตร วัตถุที่เคลื่อนที่ไป 20 เมตร คือตัวแปร S เท่ากับ 20 เมตรนะครับ จงหางานที่เกิดขึ้นก็คือหา W นะครับว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ จากสมการเดิมของเราครับก็คือ W เท่ากับ Fs cos เซตาข้อนี้ครูสามารถตัด cos เซตาออกได้ไหมครับ สามารถตัดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ กรณีเดียวที่เราจะตัด cos เซตาออกได้ก็คือมุมเซตาจะต้องเป็น0นะครับ แต่มุมเซตาข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 37 องศา เพราะนั้นเราไม่สามารถตัด cos เซตาตัวนี้ออกไปได้นะครับ ไม่สามารถตัดออกไปได้นะ เราจะต้องแทนค่ามาลงไปนะครับ F เป็น 20 นิวตัน S เป็น 20 เมตรนะครับ แล้วก็ cos เซตาคือ cos ของมุม 37 องศานะครับ cos ของมุม 37 องศา cos ของมุม 37 องศามีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะครับ 20 คูณ 20 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 400 นะครับ หน่วยเป็นนิวตันเมตรเนาะ cos 37 องศาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 ส่วน 5 นะครับ มีค่าเท่ากับ 4 ส่วน 5 เราจะเห็นได้ว่า 400 กับ 5 เนี่ยสามารถตัดกันได้นะครับ โดยใช้ไม่ 5 เนาะ 5 1 เป็น 5 ตัดกันได้เลย 5 1 เป็น 5 5 8 40 ถูกไหมครับ 5 8 40 ก็กลายเป็น 80 นะครับ งานในข้อนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ 80 คูณ 4 ได้เป็น 320 หน่วยเป็นจูลนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ถัดไปนะครับในข้อที่ 4 ถ้าออกแรงในแนวระดับนะครับ ดึงวัตถุมวล 10 กิโลกรัมทำให้เกิดความเร่ง 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง 5 เมตร จงหางานของแรงนี้ มาดูตัวแปรทีละตัวนะครับ เขาบอกว่าออกแรงดึงวัตถุในแนวระดับนะครับ ออกแรงในแนวระดับเนาะ เพราะนั้นมุมเซตาของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 องศานะครับ ดึงวัตถุมวล 10 กิโลกรัมก็คือ m เท่ากับ 10 กิโลกรัมทำให้เกิดความเร่งขนาด 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็คือ a เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง 5 เมตร ก็คือตัวแปร s ของเรานะครับ เท่ากับ 5 เมตร จงหางานของแรงนี้ก็คือหา W นะครับ จากสมการของเราครับก็คือ W เท่ากับ Fs cos เซตานะครับ ตอนนี้เรามีตัวแปรอะไรบ้าง เราต้องการหา W ถูกไหม ตัวแปร s เรามีแล้วนะครับเซตาก็มีแล้ว จริงๆ เราสามารถตัด cos เซตาออกได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามุมเซตาของเราเนี่ยเป็น0นะครับ ตอนนี้เรามี W แล้วมี S แล้ว สิ่งที่เรายังต้องหาอยู่ก็คือตัวแปร F ถูกไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่มีในสมการนี้เนาะ ในโจทย์ข้อนี้ที่ยังไม่ได้ให้มานะครับ แต่เราสามารถคำนวณหา F นะครับ จากกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตันได้ เนื่องจากโจทย์ให้มวลกับความเร่งมานะครับจากหา F นะครับ หา F ก่อน หา F ก่อน จากกฎการเคลื่อนที่นะครับ กฎการเคลื่อนที่ ข้อที่ 2 ของนิวตัน นะครับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตันเนี่ยก็คือซิกมา F นะครับ เท่ากับ ma แต่ในกรณีนี้นะครับมีแรงอยู่แรงเดียวเนาะก็คือแรง F นะฮะแรง F ของเรามีแค่แรงเดียว เท่ากับ m คือเท่าไหร่ครับ m คือเท่าไหร่เอ่ย10 กิโลกรัมนะครับก็ F เท่ากับ 10 กิโลกรัมคูณกับ a ก็คือความเร่งของเราคือ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง5 เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ10คูณ5เป็น10คูณ5เป็น50นะครับกิโลกรัมคูณเมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะครับซึ่งจริงๆหน่วยนี้นะครับมันคือหน่วยนี้กิโลกรัมคูณกับเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นี่คือหน่วยของแรงนะครับ เราเรียกหน่วยของแรงอีกอย่างหนึ่งว่า นิวตัน นะครับนิวตัน แปลว่ากิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองกับนิวตันเนี่ยอันนี้คือหน่วยเดียวกันนะครับอ่ะตอนนี้เรามีแรงละเป็น50นิวตันมี ระยะทางละเป็น5เมตรมีแรงเป็น50นิวตันเราสามารถคำนวณหางานได้หรือยังครับ ได้แล้วนะครับอ่ะ ตรงนี้ครูตัด cos เซตาออกเลยนะเพราะว่ามุมเซตาของเราเป็น0เนาะ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับในข้อนี้นะครับว่าถ้ามุมเซตาเป็น0เนี่ย cos เซตา cos 0องศาเนี่ยก็มีค่าเป็น1เราก็เลยสามารถตัด cos เซตาออกไปได้นะครับอ่ะก็จะเหลือแค่ W เท่ากับ Fs นะครับ F ของเราเป็น50นิวตันนะครับ50นิวตัน คูณกับ S ของเราคือ5เมตรนะครับ คูณกับ5เมตร50นิวตันคูณกับ5เมตร50คูณ5เป็น250หน่วยเป็นจูลนะครับเป็นคำตอบของตัวอย่างข้อนี้ นะครับ ถัดไปนะครับในตัวอย่างที่5นะครับ ออกแรงยกกระเป๋า200นิวตันนะครับออกแรงยกกระเป๋า200นิวตัน F เท่ากับ200นิวตัน แล้วเดินไปได้ระยะทาง10เมตรก็คือ F เท่ากับ10เมตรนะครับจงหางานที่เกิดขึ้นก็คือ W เท่ากับเท่าไหร่ นะฮะ อ่ะ ทีนี้ ในข้อนี้เนี่ยจริงๆเราต้องวาดรูปเนาะเพราะว่าเราจะได้มองเห็นได้ว่า แรงกับการกระจัดเนี่ยทำทิศทางกันยังไงนะครับอ่ะผมจะวาดรูปนะ ชึบ อ่ะมี ออกแรงยกกระเป๋านะครับอ่ะออกแรงยกกระเป๋าแบบนี้ หิ้วกระเป๋า นะครับ นี่เป็นกระเป๋านะ ออกแรงยกกระเป๋า เวลาออกแรงยกกระเป๋าเนี่ย ทิศทางของแรงจะมีทิศเป็นยังไงครับ เวลายกกระเป๋า เราจะต้องยกกระเป๋ายกขึ้นแบบนี้ถูกไหมอันนี้คือทิศทางของแรงนะครับ เป็นทิศทางของแรงเนาะ ยกกระเป๋าขึ้นแบบนี้ แล้วเดินเป็นระยะทาง 10 เมตรนะครับ เวลาเราเดินเราเดินยังไง เราเดิน ไปทางขวา ไปทางซ้าย หรือว่าเดินขึ้นข้างบน หรือเดินมุดดินลงข้างล่าง เราอาจจะเดินไปทางขวาก็ได้ หรือเดินไปทางซ้ายก็ได้ถูกไหมฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เดินขึ้นข้างบน หรือไม่ได้เดินมุดดินลงล่างเนาะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกนะครับ เดินไปได้ระยะทาง 10 เมตร ก็หมายความว่าเนี่ยเราจะต้องเดินไปตรงนี้นะครับ เป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ 10 เมตรนะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ การกระจัดไปทางไหนเอ่ย การกระจัดไปทางขวา แต่แรงไปทางไหนครับ ชี้ขึ้นข้างบน เดี๋ยวครูจะยกให้เหลือแต่ เวกเตอร์ลงมานะครับ ก็คืออันนี้คือเวกเตอร์ของแรงถูกไหม ชี้ขึ้นข้างบน แล้วก็ส่วนอันนี้คือเวกเตอร์ของ การกระจัดนะครับ ชี้ไปทางขวา ตรงนี้มันทำมุมเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มันทำมุมอะไรกัน เป็นมุมฉากใช่ไหม เพราะฉะนั้นมุมฉากตรงนี้ก็คือมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ครับ 90 องศา หมายความว่าไงครับ ถ้ามุมเซตาเป็น 90 องศา เราลองมาใส่ในสมการนะครับ Fs cos เซตานะครับ cos เซตา มุมเซตาของเราเป็น 90 องศาใช่ไหม เพราะนั้นเราลองแทนค่าลงไป F เป็น 200 นิวตัน S เป็น 10 เมตรใช่ไหมครับ cos 0 องศาครับ cos 0 องศาตรงนี้คือหัวใจสำคัญของโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่แรงกับการกระจัดนะครับ กระทำมุมแบบตั้งฉากกันนะครับทำมุมตั้งฉากต่อกันเนี่ย มุมเซตาจะมีค่าเท่ากับ 90 องศา ตรงนี้ขออภัย ตรงนี้ต้องแก้เป็น 90 องศานะครับ ผมพูดผิด เขียนผิดด้วย เป็น cos 90 องศา นะครับ cos 90 องศาเนี่ยจะมีค่าเป็น 0 นะครับ มีค่าเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 0 คูณ 10 ก็ได้ 0 0 คูณ 200 ก็ได้ 0 เพราะฉะนั้น งานในข้อนี้มีค่าเท่ากับ 0 จูล นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับตัวอย่าง ในหัวข้อ 5.1 นะฮะ หมดแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างในหัวข้อ 5.1 สำหรับในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการเฉลยใบงานนะครับ 5.1 เนาะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ